เมื่อมัทฉะแพงอย่างกะทอง ทางเราก็ต้องตุนสิ
แล้วเราต้องเก็บน้องยังไงให้ไม่เสียของรสไม่จางกลิ่นไม่หายสีไม่หมอง ต้องถนอมน้องยังไงถึงจะดื่มอร่อยจนหยดสุดท้าย คนเนิร์ดอย่างเราทำการ research มาแล้วค่ะ
หนึ่ง มัทฉะที่ต้องการเก็บนานๆ ให้เก็บในช่อง freeze ใส่กล่องอีกชั้นหนึ่งจะได้ช่วยกันความชื้น
ความเย็นจัดจะช่วยชะลอปฏิกิริยาออกซิเดชันและรักษากลิ่นหอมอูมามิไว้ได้นานที่สุด แต่ดอกจันตัวโตๆว่ามัทฉะก็เหมือนดอกไม้งาม การแช่ freeze ช่วยชะลอความเหี่ยว แต่ไม่ได้หยุดเวลานะคะ อย่างไรใบชาก็จะค่อยๆ เปลี่ยนไปช้าๆ ตามกาลเวลาอยู่ดี ดังนั้นอย่าเผลอตุนเยอะเกินไปจนกินไม่ทันนะ
สอง ก่อนเปิดใช้ ทิ้งมัทฉะไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเพื่อให้มัทฉะคืนตัว
อย่าหยิบจาก freeze แล้วเปิดใช้ทันทีเลยเพราะว่าเมื่อความเย็นจัดเจอกับอุณหภูมิห้อง
เพราะ
จะเกิดการควบแน่นเป็นหยดน้ำ พอเปิดปุ๊บความชื้นก็จะเข้าไปในผงมัทฉะทันที เป็นลมสิครับงานนี้ สาม ถ้าผงมัทฉะอยู่ในถุงฟอยล์ตรวจงานกระป๋องก่อนว่ามันเหมาะที่จะเก็บมัทฉะอันล้ำค่าของเราไหม เช็คง่ายๆค่ะ ฝาปิดสนิทดีไหม ดมดูว่ามีกลิ่นลอดออกมาไหม ถ้ามีแสดงว่าลมเข้าได้ถือว่าไม่ผ่าน ถ้า คิว ซี ผ่านก็เทมัทฉะลงกระป๋องเลย แต่ถ้าไม่ผ่านก็เก็บไว้ในถุงฟอยล์ตามเดิม มัดยางให้แน่นหนา หรือไม่ก็เทใส่กระปุกชาคุณภาพดีของตัวเองไปเลยค่ะ กรณีซื้อมัทฉะมาเป็นถุงนะคะ ควรเก็บในถุงซิปล็อกอีกชั้นเพื่อป้องกันความชื้นค่ะ สี่ ห้ามใช้ช้อนเปียกตักมัทฉะเด็ดขาด ความชื้นเพียงเล็กน้อยจะทำให้ผงมัทฉะจับตัวเป็นก้อน และเกิดราได้ เราต้องใช้ช้อนแห้งสะอาดเท่านั้น และปิดฝากระปุกทุกครั้งหลังตักเสร็จ ลองคิดดูนะ ว่าถ้าตอนชงมัทฉะแล้วทำน้ำกระเด็นใส่ โอ้ my god
ห้า มัทฉะที่เปิดใช้ทุกวี่ทุกวัน เก็บในตู้เย็นช่องธรรมดาค่ะ แม้ช่อง freeze จะคงความสดของมัทฉะได้ดีกว่า แต่ถ้าแช่ freeze แล้วต้องเอาออกมาใช้ทุกวัน ก็เสี่ยงกับความชื้นมากกว่า ดังนั้นเก็บในช่องธรรมดาปลอดภัยกว่า และเพื่อให้ปลอดกลิ่นด้วย เอามัทฉะใส่ถุงซิปล็อกอีกชั้นหนึ่งก่อน
หก เปิดมัทฉะแล้วควรใช้ให้หมดภายใน หนึ่ง เดือนหรือเร็วที่สุด เพราะการเปิดชงทุกวี่ทุกวันจะทำให้มีอากาศเข้าออก ความหอมก็จะระเหย รสอูมามิก็จะลดลง แนะนำให้เปิดใช้ทีละกระปุกพอ เจ็ด สำหรับคนที่ตุนมัทฉะถุงใหญ่ แนะนำให้แบ่งเป็น portion เล็กๆ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัม แล้วทยอยใช้ทีละกระปุก เก็บที่เหลือไว้ใน freeze อ่ะๆอย่าคิดว่าแบ่งกระปุกเล็กอันเดียวพอ พอหมดค่อยไปตักเพิ่มจากถุงใหญ่ ทำแบบนั้นน่ะทำให้คุณต้องเปิดถุงใหญ่บ่อยๆ มัทฉะในถุงใหญ่ก็จะเสื่อมไว สุดท้ายนี้อยากฝากไว้ว่ามัทฉะดีๆก็เหมือนดอกไม้งามอันบอบบาง จะดื่มให้อร่อยต้องถนอมต้องดูแล และเหนือสิ่งอื่นใด ของมันแพงค่ะ